A-Level I B ต่างกันยังไง
โรงเรียนไหนบ้างที่ใช้ ไอ บี หรือ A-Level หลักสูตร สอง หลักสูตรนี้แตกต่างกันอย่างไร วิชาที่เลือกมีอะไรบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้แตกต่างกันไหม และมีผลต่อการเข้ามหาวิทยาลัยแตกต่างกันหรือเปล่า
คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่และน้องๆนะคะ ที่กำลังเลือกโรงเรียนใน Sixth Form ใน Year สิบสอง และ Year สิบสาม และกำลังคิดอยู่ว่าควรจะเลือกโรงเรียนที่เป็นหลักสูตร ไอ บี หรือ A-Level ดี สองหลักสูตรนี้มีความแตกต่างกันยังไง เราจะแบ่งความต่างนะคะของหลักสูตร A-Level และ ไอ บี เป็น ห้า หัวข้อด้วยกันค่ะ โดยที่หัวข้อแรกนะคะ พี่ดาและพี่อีฟจะพาไปดูตัวอย่างโรงเรียนนะคะ ที่ใช้หลักสูตร A-Level และ ไอ บี ค่ะ ตัวอย่างโรงเรียนในไทยนะคะ ที่ใช้หลักสูตร A-Level ได้แก่ หนึ่ง Shrewsbury ค่ะ สอง Harrow สาม Bangkokprep ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ ของโรงเรียนที่ใช้หลักสูตร A-Level ค่ะ
และตัวอย่างโรงเรียนนะคะที่ใช้หลักสูตร ไอ บี นะคะใน Year สิบสอง Year สิบสาม เนี่ยได้แก่บางกอกพัฒนา เซนต์แอนดรูส์นะคะ หรือโรงเรียน ISB นั่นเองค่ะ ความต่างที่สองนะคะว่าแต่ละหลักสูตรเนี่ยต้องเรียนกี่วิชากันบ้าง
ในส่วนของตัว A-Level นะคะ หลักสูตรของ A-Level เนี่ยอยากให้น้องๆเนี่ยนะคะเรียนในสิ่งที่รัก เรียนในสิ่งที่ชอบ หรือว่าสร้างความเป็น specialist ในตัวน้องๆนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยนะคะ น้องๆจะเลือกแค่เพียง สาม วิชาเท่านั้นนะคะ โดยที่ สาม วิชานี้เนี่ยนะคะ ควรที่จะ relate กันกับคอร์สที่จะเรียนต่อในมหาวิทยาลัย ดังนั้นเนี่ย สาม วิชานี้น้องๆจะได้เรียนเนื้อหาที่ค่อนข้างลึกมากๆ เทียบเท่ากันกับเนื้อหาในมหาวิทยาลัยเลยก็ว่าได้ค่ะดังนั้นเนี่ยตัวหลักสูตรของตัว A-Level เนี่ยนะคะ ไม่ได้เรียนจำนวนวิชาเยอะ แต่เรียนลึกลงไปเพื่อที่จะสร้างความเป็น specialist ให้กับเด็กๆค่ะ
และในฝั่งของหลักสูตร ไอ บี นะคะ เนื่องจากหลักสูตร ไอ บี เนี่ยจะเน้นนะคะให้น้องๆเนี่ยเป็นคนที่เก่งรอบด้านนะคะ มีความรู้แบบ well round เพราะฉะนั้นวิชาที่เลือกเนี่ยก็จะเยอะกว่านะคะ
ค่ะ
โดยวิชาที่น้องๆจะต้องเลือกเนี่ยมีทั้งหมด หก วิชาด้วยกันค่ะ โดย หก วิชานี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม วิชานะคะในระดับ เอช แอล หรือ Higher Level นั่นเองค่ะ
ซึ่งในส่วนของตัว เอช แอล ตัวนี้เนี่ยนะคะ น้องๆจะได้เรียนเนื้อหาที่ลึกมากๆ เทียบเท่ากันกับเนื้อหาในมหาวิทยาลัยเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งตัววิชาเหล่านี้เนี่ยนะคะ น้องๆควรจะเลือกให้มัน relate กันกับคอร์สเรียนที่เราสนใจในมหาวิทยาลัยค่ะ เช่นตัวอย่างน้องๆที่อยากไปเรียนต่อด้าน Economics เนี่ย การเลือกวิชาใน เอช แอล เนี่ยก็อาจจะเลือกวิชา Economics หรือ Business Study เข้าไปด้วยนั่นเองค่ะ
และอีก สาม วิชานะคะ ก็คือจะเป็นในระดับ Standard Level หรือ เอส แอล นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นการเรียนแบบกว้างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตรงนี้น้องๆก็สามารถเลือกวิชาที่สนใจเพื่อเสริมความรู้ให้เราเป็นคน
อืม
well round นั่นเองค่ะ ความต่างข้อที่ สาม นะคะ ก็คือการประเมินผลหรือการคิดเกรดค่ะ ในส่วนของตัว A-Level นะคะ การคิดเกรดเนี่ยส่วนใหญ่หลักๆ จะมาจากการทำข้อสอบเป็นหลักนะคะ แต่ในบางวิชานะคะ อย่างเช่นวิชาที่เป็น art หรือดีไซน์เนี่ยอาจจะมีการประเมินเกรดนะคะ โดยดูจาก portfolio ของน้องๆด้วยก็ได้ค่ะ ซึ่งตัวนี้เราบอกได้เลยว่าหลักสูตร A-Level เนี่ยจะเน้นการสอบเป็นหลักนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวผลงานหรือการทำงานส่งเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืม คราวนี้นะคะเรามาดูการประเมินผลนะคะในฝั่งของ ไอ บี กันบ้างนะคะ เนื่องจาก ไอ บี เนี่ยอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีความเก่งรอบด้าน มีความเก่ง well round ค่ะ เพราะฉะนั้นการประเมินผลเนี่ยจะแตกต่างไปจาก A-Level นั่นเองค่ะ โดยที่การคิดเกรดนะคะของ ไอ บี จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือจะเป็น Academic Exam นะคะ เป็น ไอ บี Exam ซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องสอบค่ะ ตอนจบ Year สิบสาม ค่ะ
และนอกจากนี้การคิดเกรดของ ไอ บี เนี่ยนะคะไม่ได้มาจากการสอบอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ น้องๆเนี่ยจะต้องมีการทำโปรเจกต์หรือการทำ research ที่เกี่ยวข้องกันกับวิชานั้นๆค่ะ ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในการคิดเกรดนั่นเองค่ะ และในส่วนที่ สาม นะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ ไอ บี Diploma นะคะ จะต้องมีการทำกิจกรรมนอกห้องเรียน เพื่อสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ ซึ่งนั่นเป็น requirement ที่จะได้ ไอ บี Diploma นั่นเองค่ะ ความต่างข้อที่ สี่ นะคะ ก็คือในส่วนของผลลัพธ์ที่ได้จากการเรียนหลักสูตร A-Level และ ไอ บี ค่ะ ซึ่งในส่วนของ A-Level เนี่ยนะคะ
อืม
น้องๆเนี่ยจะเป็นการเรียนลึกลงไปนะคะ เรียนแค่ไม่กี่วิชานะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆจะมีความรู้เชิงลึก
อืม
ในด้านวิชานั้นๆนะคะ ซึ่งจะช่วย support น้องๆนะคะ ในการเรียนต่อมหาวิทยาลัย ในคอร์สเรียนที่น้องๆสนใจนั่นเองค่ะพูดง่ายๆว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการเรียน A-Level เนี่ยจะสร้างความเป็น Specialist และเน้นในเรื่องของการ support น้องๆในการเรียนในมหาวิทยาลัย ในด้านที่น้องๆสนใจแบบเฉพาะเจาะจงเลยค่ะ
และในหลักสูตรของ ไอ บี นะคะ เนื่องจากหลักสูตรของ ไอ บี เนี่ยอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีความเก่งรอบด้าน มีความเก่งแบบ well round นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนเนี่ยอาจจะเยอะกว่าของ A-Level หน่อยนะคะ ก็คือเรียนทั้งหมด หก วิชาค่ะ แต่ข้อดีก็คือน้องๆจะเก่งรอบด้าน แล้วก็มีความ flexible เพิ่มมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นในอนาคตเผื่อน้องๆเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนสายก็สามารถทำได้ เพราะว่าน้องๆเนี่ยก็จะมีความรู้พื้นฐานในหลากหลายวิชานั่นเองค่ะ
สรุปได้ว่าน้องๆที่เรียนหลักสูตร ไอ บี เนี่ยนะคะ ก็จะมีความรู้แบบรอบด้าน เป็นคนเก่งแบบ well round นั่นเองนะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยจะมีความรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน สมดังคำที่ว่าเป็นการเรียนแบบบูรณาการค่ะ
หัวข้อที่ห้านะคะ สุดท้ายค่ะว่าการเรียน A-Level กับ ไอ บี เนี่ยมีผลต่อการเข้ามหาวิทยาลัยที่แตกต่างกันไหมนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจจะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยในประเทศอเมริกาเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามหาลัยในประเทศนี้เนี่ยมองหาน้องๆที่เก่งรอบด้านรู้รอบรอบรู้นะคะเป็นคน well-round และที่สำคัญเนี่ยก็ต้องมีความสนใจมี passion นะคะในสิ่งที่น้องๆอยากที่จะต้องเรียนค่ะ เพราะฉะนั้น ไอ บี เนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์นะคะกับมหาลัยในประเทศอเมริกาค่ะ
แต่ไม่ได้แปลว่าน้องๆ คนไหนที่เรียนหลักสูตร A-Level เนี่ยแล้วจะเข้ามหาวิทยาลัยในอเมริกาไม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างตัวอย่างของพี่ดาเนี่ยก็มีน้องๆ หลายๆคนเลยนะคะ ที่เรียนโรงเรียนที่เป็นระบบ A-Level อย่างเช่น Shrewsbury เนี่ยแล้วปีนี้เนี่ยนะคะก็มีน้องๆเนี่ยติด Ivy League ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเรียน A-Level แล้วเนี่ยจะเข้ามหาวิทยาลัยในอเมริกาไม่ได้ค่ะ
อืม
สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่สนใจไปเรียนต่อในประเทศอังกฤษนะคะ ก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่ามหาวิทยาลัยในอังกฤษเนี่ยนะคะ
อืม
ยอมรับทั้งสองหลักสูตรทั้ง ไอ บี และ A-Level ค่ะ โดยที่มหาวิทยาลัยในอังกฤษเนี่ยนะคะ จะเน้นในเรื่องของการที่น้องๆเนี่ยมี passion ในด้านนั้น อยากเรียนรู้ในด้านนั้นอย่างลึกๆลงไป มีความเชี่ยวชาญชำนาญในด้านใดด้านหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยนะคะการเรียนในหลักสูตร
อืม
A-Level เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย แต่สำหรับน้องคนไหนนะคะที่เรียนหลักสูตร ไอ บี เนี่ยนะคะแล้วมีการทำกิจกรรมกีฬา
อืม
หรือการทำกิจกรรมนอกห้องเรียนช่วยเหลือสังคมเนี่ยก็ถือว่าดี
อืม
แต่ว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญในส่วนนั้นมากเท่าไหร่นั่นเองนะคะ
อืม
แต่ให้ความสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับวิชาการเป็นหลักค่ะ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะคะ เราไปทวน ห้า ความแตกต่างระหว่างหลักสูตร
อืม
ไอ บี และ A-Level กันค่ะ อันแรกเลยนะคะ พี่ดาได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ ตัวอย่างโรงเรียนนะคะที่ใช้หลักสูตร
อืม
A-Level ก็คือ อย่างเช่นโรงเรียน Shrewsbury Harrow Bangkokprep นั่นเองนะคะ แล้วก็โรงเรียนที่ใช้หลักสูตร ไอ บี อย่างเช่น
บางกอกพัฒนา เซนต์แอนดรูส์นะคะ หรือจะเป็น ISB นั่นเองค่ะ
ความแตกต่างข้อที่สองนะคะ ก็คือจำนวนวิชาที่เรียนค่ะ
อืม
ในส่วนของหลักสูตร A-Level นะคะ น้องๆเรียนลึกๆลงไปเลยในตัวของเนื้อหานะคะ เรียนแค่ประมาณ สามถึงสี่วิชาก็พอแล้วนะคะ
สี่วิชา และในฝั่งของ ไอ บี นะคะ น้องๆจะต้องมีเรียนลึกมีความ well-round นะคะ เพราะฉะนั้นวิชาที่น้องๆจะต้องเรียนเนี่ยจะมีทั้งหมด หก วิชาด้วยกัน โดยแบ่งเป็น เอช แอล Higher Level และ Standard Level นั่นเองค่ะ
และความแตกต่างข้อที่สามนะคะ ก็คือการประเมินผลค่ะ ในส่วนของตัว
อืม
A-Level เนี่ยจะเน้นการสอบเป็นหลักนั่นเองค่ะ ในขณะที่ตัว
อืม
ไอ บี เนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้ง
ไอ บี Exam นะคะ ก็คือการสอบค่ะ แต่ที่สำคัญเนี่ยการประเมินผลก็จะไม่ได้มีการสอบเพียงอย่างเดียวนะคะ ก็คือจะมีการทำ research มีการทำกิจกรรมนอกห้องเรียนนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมช่วยเหลือทางสังคมนั่นเองค่ะ
และความแตกต่างข้อที่สี่ ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะสำหรับน้องๆที่เรียนหลักสูตร
อืม
A-Level จะได้เรียนเชิงลึกลงไปสร้างความเป็น Specialist ความเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญในด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ในขณะที่หลักสูตร ไอ บี
จะเน้นให้น้องๆทุกคนนะคะ มีความเก่งรอบด้านนะคะ มีความ well-round เสริมความรู้ทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนค่ะ
และในส่วนสุดท้ายนะคะ การเรียนในหลักสูตร A-Level และ IB เนี่ยนะคะ ไม่มีผลนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการเข้ามหาวิทยาลัยในอเมริกาและอังกฤษ แปลว่าน้องๆเนี่ยเรียนจากทั้งสองหลักสูตรเนี้ยก็สามารถยื่นและเข้ามหาวิทยาลัยได้ทั่วโลกเลย
สุดท้ายนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ หรือผู้ปกครองทุกๆคนนะคะ ที่กำลังหาคำตอบอยู่นะคะ ว่าจะเรียน A-Level หรือ IB ดีนะคะ หรือหากน้องๆคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย